สวัสดีครับอยู่Crypto Senpai นะครับในเกม Tower of Fantasy วันนี้อยู่กับชเวลองนะครับผม1วันแบบรวบรัดของ Tower of Fantasy ทำอะไรยังไงบ้าง อย่างแรกเลยครับ ไปที่สัญลักษณ์เรียกว่าอะไรเดียวทางขวาบนเนี่ย ดาบคู่แล้วกัน ดาบไขว้ นี่ครับ ที่แท็บ Recommended ก็จะมีรายวันนะ ไล่ไปเลย Sign in ที่ต้องทำไป รับมา รับของรางวัลทุกวัน Daily Bounty นี่ครับ 4 เควสต่อวันนะ ไล่รับให้หมดเลย ไล่ทีทำทีละอันไปเลยฮะ ใส่ไปหนึ่ง ถัดไปทีละอันเลย เสร็จไป2ครับ ถัดไป เอ้ย อันนี้ไกล เหมือนมีอีกอันใกล้ๆหรือเปล่า ไป ลุย เหลือหนึ่ง ลุย เฮ้ย รับของก่อน World Exploration นี่ก็สำรวจโลกทั่วไปแหละ อันนี้ข้ามไปก่อน ไม่มีอะไร มันก็เนี่ย ไม่มีเฉพาะเจาะจงอะไรครับ เคลียร์ ไล่สำรวจหาของหาด้าน นะครับ เคลียร์ไปของแต่ละโซนนะ ชอบโซนไหนก็ลุยโซนนั้น ถัดไปครับ ruin รายวัน ไม่ใช่ ruin รายวัน วันนี้เราผมเลเวล 28 พอดีมันเลยเปิด ruin อันนี้นะครับ ก็ลงไป ในโหมด normal นะ ลุยรีบรอจบรุนครับผม ถัดไปที่ต้องทำครับ เมียคิดเช่นครับ ตัวนี้น่ารักเหลือเกินครับ กินข้าวทุกวันนะครับ มี3เวลานะครับ วันนี้เสิร์ฟอะไร สตรอเบอรี่เค้กเหรอ หรือบลูเบอรี่เค้ก หรือเบอร์รี่เค้กเรียกว่าอะไรเนาะ เรียบร้อยครับวาร์ปเป็นสุ่มมาครับ ถัดไปครับ Select ครับ Select ตรงนี้แท็บตรงนี้เนี่ยก็ให้เราเลือกเล่นบริหารไอ้นี่เลยครับ vitality เลยครับ เกมนี้เรียก vitality นะครับผม เรามีเต็ม 180 นะครับระยะเวลาบอกชัดเจนที่ขวาบนนะครับผม ชอบอันไหนขาด อะไรก็ไปลงเลือกได้เลยนะครับ เลือกที่ชอบได้เลยครับ จัดไปครับในแท็บ Challenge อันนี้ครับ แท็บสุดท้ายนะครับของโหมด Adventure นะครับ Training ต้องเล่นทุกวันนะครับ นี่ครับผม แต่ละวันมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมี training อะไรให้เราเล่นบ้างทำไมต้องเล่นทุกวัน เราจะเอานี่มาเอา Training Point มา ซื้อของใน Point Shop ตรงนี้ได้ นะครับ หลักๆตอนนี้ที่ผมใช้ Point ซื้อไปแล้วก็จะซื้อ Special Gift นะครับ ผมซื้อ Special Gift มาทำไมเพื่อที่จะเพิ่มความสนิทสนม ให้กับตัวสเมียผม นี่ครับ ผมจะเอาความสนิท1,200ครับ จะเอา passive ตัวนี้ครับ อันนี้ถ้าใช้พูดง่ายๆมันก็จะเหมือนกับหอคอย ของเกมอื่นๆอ่ะ เราลงไปเรื่อยๆ นี่ มันก็จะมี buff ให้ใช้มีดคู่ damage บวก 30% ใช้คาถาบวก 60% เงี้ย ของรางวัลตาม rank ก็อยู่ทางซ้ายล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ และตอนนี้ผม 22 ถ้าเคลียร์ชั้น 24 ก็จะได้ของตัวนี้ครับ นี่ครับ มีบอกอยู่ตาม ลำดับของเขาเลยนะครับ แจกอะไรบ้างครับ พอทำตัวเก่งขึ้นก็มาเล่นกันด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ อย่างจบวันเมื่อวานมันเลเวลเต็มอยู่ที่ 27 ใช่ไหมพอวันใหม่ทำนู่นทำนี้ไปนิดนึงเลเวลก็ขึ้น 28 อย่าลืมมาทำไอ้อุ้ย อย่าลืมมาทำนี่ด้วยนะครับ wanderer log นะครับ หรือ log ของนักพเนจรในภาษาไทย เชื่อกันเลยนักพเนจร นักผจญภัยก็ไม่ได้ แต่จริงๆแล้วตรงนี้มันเล่นเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็เคลียร์ให้เองแหละ เพราะมันก็จะผ่านนู่นนี่นั่นมา เอาอีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง มีอีก2เรื่องที่เราต้องทำทุกวันนะ อย่าลืมนะ เรื่องแรกครับ ไปสุ่มกล่องของขวัญครับ กับลุง เปิดมาที่แมปนะครับผม ไปที่ตรงนี้ครับ เอ๊ะ อยู่ไหนแล้ววะ นี่ จุดวาร์ปตรงนี้ครับ ใกล้ๆ ruin B1 นะครับผม วาร์ปมาลงตรงนี้เลยนะ ถ้าใครเพิ่งเคยเล่นวันแรกอ่ะ อาจจะยังเปิดแผนที่ไม่ถึงจุดนี้ ก็หาเพื่อนที่มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ไปขอเข้าตี้เขา แล้วก็วาร์ปไปหาเขา นะครับผม พอเราวาร์ปมาถึงตรงนี้ได้เนี้ย เราก็เดิน save เราก็มา save warp ได้เลย นะ แล้ววันเผื่อใช้วันหลัง พอวาร์ปมาถึงแล้วเนี่ย เราก็เดินมานี้ครับ เลี้ยวซ้ายขึ้นมาเลย ขึ้นเนินไปเลย จะมีลุงอยู่คนนึง นี่ ลุงนี่ครับ ฮอปกินส์ คุยกับลุงเขา Let me try มาเลือกเลยครับกล่องซ้ายขวา ขวาร้ายซ้ายดีไป มันจะสุ่มของขวัญมาให้ ของขวัญเอาไว้ใช้อัพความสนิทของพวกตัวละครที่เราเปิดได้ เฮ้ยแสงสีม่วง สวยได้สีม่วงมา2ตัว โอเค ไม่แย่ โชคไม่ดีก็ได้สีเขียวไว้นะครับ อีกอันหนึ่งที่ต้องไปทุกวันขึ้นเกาะลอยฟ้านี่ครับ อยู่นี่ Cetus Island เหมือนเดิม ใครยังไม่เคยมาก็เข้าตีเพื่อนที่เคยมา แล้วก็ให้เขาวาร์ปมาที่เกาะซีตัสนี้เราก็วาร์ปตามเข้ามา แล้วก็มา save warp เหมือนเดิม พอมาถึงแล้วครับ นี่นะครับ ไปเดินเข้ามา ลึกสุดใจข้างใน จะเจอตู้เกมนี้ จุดสังเกตทหารยืนคุยกัน2คนตรงนี้นะครับ ไปครับ มันเป็นตู้คีบตุ๊กตา วันหนึ่งเล่นได้3ครั้ง แต่ละครั้งคีบได้3ที ในระยะเวลา1นาที เดี๋ยวเล่นให้ดู ลุย นี่มีอะไรครับตอนคีบตุ๊กตาให้ได้ภายใน1นาที จะได้ตัว2ตัว3ตัวกันแล้วจะดวงเลยครับ เอาตรงนี้นะครับ ไปครับ คีบ เยี่ยม เนี่ย ถ้าเราคีบไม่ครบ3ทีภายใน1นาทีมันจะตัดเลยนะ นั้นรีบๆหน่อย เบื่อไอ้ตัวนั้นแล้วอยากได้ตัวเนี้ย ไป โอ้โห โอ้ยเหลือ20วิไหวไหมเนี่ย
When did I stop reading?
ทำไมฝีมือหัวอย่างนี้ นี่แมวดำ แมวดำนี่ดูเอาเรื่องว่ะ แมวดำดูเอาเรื่องว่ะ ไป เฮ้ย ไอ้นั่นมันอยู่ตรงหัว พลาดแล้ว แมวดำคีบยาก โอเคครับ อ๋อ โบ รอบแรกโบ โบเลย นี่ เล่นได้อีก นี่ครับ เห็นไหม Play remaining 2 ครับ เล่นได้3ทีนะ อย่าลืมมาเล่นกันทุกวันด้วยนะ จบแล้ว แต่กระชับรวบรัดตัดตอนและสิ่งที่จำเป็น พอหลังจากนี้แล้วก็ ชั่วโมงอิสระครับ ไปสำรวจโลกไปหาสมบัติ ไปเคลียร์ค่าย จัดไปเต็มที่ตามสบาย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมสอบถามหรืออะไรเพิ่มเติม ใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้Crypto Senpai และชเวลองจะขอลาไปก่อน บาย